ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าไมครอนแล้วนะครับตอนนี้ แรงดันติดลบที่ลบยี่สิบเก้า นะครับ สวัสดีครับวันนี้มา พบกับงานติดตั้งนะครับแอร์สี่ทิศทาง ตัวนี้เป็นของ Daikin นะครับ ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับตัวนี้รหัสจะเป็น เอฟ ซี เอ็น นะครับ คิว สอง สี่ เอ็ม วี สอง เอส นะฮะ ก็ ดูหน้างานนะฮะ <laughs> มีทีมงานนะครับผม อันนี้ก็กรีดฝ้าไปแล้ว ก็จะจะติดตั้งไฟกันก่อน ตอนนี้เจอปัญหาก็คือระยะ จากฝ้านะครับถึง พื้นด้านบนนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ต้องมาลองใส่ดูเขาจะใส่คอเย็นได้ไหม ระยะความสูงตัวนี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซน กว้างของแอร์ก็ จะอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะครับ อ่า ก็ข้างละ แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบห้าคูณแปดสิบห้า ตัวนี้ไซส์ท่อเขาจะเป็น สองห้า นะครับ ตัวนี้ สองห้า
เหลือนิดเดียว
หรือเป็นฉีดนอกใช่ไหมหนุ่ม ฉีดนอกเนาะ
ตัวนี้สีนอก
ตัวนี้เป็นฉีดนอก สายท่อก็จะเป็น ด้านโล ด้านโลจะเป็น ห้าทับแปด แล้วก็ด้านไฮก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งทับสี่ สองหุนกับห้าหุน โอเคครับส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำเดรนนะฮะน้ำเดรนน้ำเดรนออก วันนี้มากับเสน่ห์แอร์นะครับ ทีมงานคุณภาพ มาด้วยกันทั้งหมดสี่คนวันนี้ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดซีไลน์นะครับตอนนี้ ก่อน ตอนนี้ก็กำลังตัดกันออกอยู่
ห้องนู้น
นี่ก็ตัดไปแล้ว
ได้
เดี๋ยวเราจะจะลองยกลิฟต์ขึ้นดูว่ามัน
อยู่ในซอกนู้น
ติดตั้งได้ไหมเพราะว่าระยะ ระยะ
เป่าเป่าอะไรนะ
ด้านบนของคอเย็นนะฮะมันสูสีกับแผ่นคานเหล็กด้านบนนะฮะ อันนี้เรากำลังยกคอเย็นใส่นะครับ ได้ไหม
ทางนู้นได้ใช่ไหมพี่
ได้อยู่ ไปดูฝั่งนู้น
ทางพี่ได้ใช่ไหม
ได้อยู่ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ไม่ชนฝั่งนี้ไม่ชน
ดู
ฝั่งนี้ชนไหมไม่ชน
ก็ไม่เสียไม่แต่ เออ คิดเหมือนกัน
เป๊ะเป๊ะ โอ้โหเป๊ะเลย
โอ้ได้
ใส่ได้
ขึ้นนี้ขึ้นนี้เอาชนเลยเอาชนเลย เออนี่แหละ ได้อยู่ได้อยู่
ใส่ได้ใส่ได้
อ่า
รอดครับรอดไม่ได้กรีดฝ้าเพิ่ม
ติดแล้วเนี่ย อ่า อ่า
กด
เพราะว่า
ยืนลุ้นกันอยู่
ทำไม
ตอนนี้ก็ อีกทีมหนึ่งก็กำลัง เตรียมนะครับเตรียมท่อกันอยู่ตอนนี้ เตรียมท่อขึ้นขึ้น บนหลังบนฝ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ห้าสองนะครับ ห้าหุ่นกับสองหุ่นส่วนอินซูที่เราใช้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นอของหนานะครับท่อหนา อินซูแบบหนานะครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็เตรียมท่อเสร็จแล้วครับก็จะเป็น ใส่อินซูหนาเรียบร้อยแล้ว โอเคฮะก็จะก็จะพันสายไฟเข้าไปด้วย คู่กับ ท่อเขานะครับ ตอนนี้ช่างกำลังพันท่อกันอยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปสอดท่อด้านในนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเตรียมทำ support ยึดไฟนะครับตอนนี้ก็กำลังส่งอยู่ตอนนี้
เออแต่นะคะน้าหมูกรอบ ปลาหมึกเออ เอาแล้วแหละแหละเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกะเพราหมูสับ
โดยช่างใหญ่แล้วนะฮะ อันนี้หัวหน้าช่าง
เอ้ยไม่ใช่คะน้าดิแบบแบบที่
เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันนะครับ ก็เนี่ยฮะข้างบนบนฝ้านะก็จะเป็น นี่เป็นฝ้าปิดแล้วเราก็เจาะรูนะ ตำแหน่งท่อเราก็จะร้อยสอดท่อผ่านไปทางนู้นนะฮะ แล้วก็จะลงด้านข้างของตึก ส่วนด้านบนก็จะจะต้องมายึด support รับเป็นคานนะครับสำหรับยึดไฟเย็นนะฝั่งนี้ ตอนนี้เรากำลัง ทำคาน support และ strut ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะยึดตามคานไม้นะข้างบน แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะร้อย strut ลงมายึดไฟเย็นนะครับ คานนะครับจะเป็น ของภายใน ตัวนี้กำลังจะติดนะครับ ในช่วง คอยเย็นเราก็ได้ทำการติดตั้งขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อย อ่าเนี่ยก็จะเป็นสตัดคอยลงมาครับด้านบน ตั้งนะ ถ้าเป็นพื้นปูนบนก็จะยิงใส่พุกได้เลย แต่ถ้าเป็น ชั้นบนสุดหรือว่า บ้านชั้นเดียวจะยึดลำบากนะต้องทำ support ให้ ก็จะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับ นี่ฮะ โอเคเรามาดูคอยล์ร้อนกันนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งคอยล์ร้อนเสร็จแล้ว ก็จะมีไฟนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างคอยล์เย็นคอยล์ร้อนนะครับ ตัวนี้คอยล์ร้อนก็จะส่งไปหาคอยล์เย็น ก็จะมีนะครับมีลายนะฮะตัวนี้ตัวนี้เป็นลาย สองก็จะเป็น control นะครับสามก็จะเป็น neutral อันนี้ก็ main ไฟเข้าไว้ อันนี้ก็เป็น main ไฟหลัก ตัวนี้ก็จะใช้สายไฟเบอร์ใหญ่นะตัวนี้ สายไฟเบอร์สี่นะครับที่ใช้ โอเค ก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้สูงหน่อย ชั้นสอง อ่ะตอนนี้ก็กำลังแว็กกันอยู่นะครับ แว็กระบบกันอยู่ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูก่อนฮะ นี่ นี่ครับที่เราติดตั้งก็คือทำเป็น stand นะครับก็คือวางไว้ที่ชั้นสอง ตอนนี้ก็กำลังแว็กกันอยู่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สี่ร้อยกว่าไมครอนแล้วนะครับตอนนี้
เป็นเหลี่ยม
แรงดันติดลบที่ลบยี่สิบเก้า นะครับ
ที่ตัวเนี้ย
ตอนนี้ก็ใช้เวลาแว็กไปประมาณยี่สิบนาทีถึงจะได้นะ
เป็นขนาดระหว่าง
ตอนนี้ก็เช็ค leak อยู่นะครับตอนนี้ ก็ สิบนาทีแล้วไม่มี ตัวเลขไม่ขยับนะครับก็จะปล่อยน้ำยากันละ ปล่อยน้ำยาแล้วนะครับ ก็ คลายออกจนสุดนะครับ สุดแล้วก็คืน คืนประมาณสามนาฬิกา ก็เดี๋ยวปิดฝาครอบ แอร์นะครับ แล้วก็จะรันเครื่องกัน ตอนนี้ก็เข้าเสร็จหมดแล้ว ไฟระบบไฟระบบ ท่อน้ำทิ้งเข้าหมดแล้ว อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ท่อก็ ประมาณนี้ เก็บใช้ครอบล่างก็ขึ้นไปด้านบนนะ นี่ฉ่ำแล้ว กินฉ่ำนะฮะติดตั้งเสร็จแล้วฮะคอยเย็น ตอนนี้ก็เปิดเครื่องนะ นี่สวยงามฮะ Daikin สองหมื่นสี่นะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นธรรมดา แรงดันตอนเปิดเครื่องนะครับ ก็ร้อยสี่สิบห้านะ พี เอส ไอ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมา บอกต่อกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ